Hi guys สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากช่อง Wine Fun and Fin with J Deal EP นี้ก็เป็น EP พิเศษนะคะ เป็น EP Holiday Special เห็นไหมคะ วันนี้เจก็จัดเต็มให้ทุกคนนิดหนึ่ง เพราะว่าเดือนธันวาคมเนี่ยก็เป็นเดือนแห่งการฉลองสังสรรค์ เป็นเดือนแห่ง celebration ไม่ว่าจะเป็นวันพ่อ เจก็หวังว่าทุกคนได้ spend time กับคุณพ่อนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อไวน์ให้คุณพ่อคนละขวด 2 ขวดเนี่ย ก็รีบออกไปซื้อเลยยังไม่สายเกินไป แล้วเราก็มีวัน christmas ที่กำลังจะมาถึงนี่ วัน christmas เนี่ยถ้าใครยังไม่รู้นะคะ การดื่มไวน์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของขนบธรรมเนียมประเพณีของวัน christmas เลยตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะคะ แล้วก็วันสำคัญกว่านั้นก็คือวันส่งท้ายปีเก่า หรือ New Year's Eve วันที่ 31 ธันวาคม ก็ทุกคนก็รู้กันอยู่เนาะว่าเกิดอะไรขึ้นในปีนี้ เจก็อยากจะแสดงความเสียใจให้กับหลาย ๆ คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการงานหรือสุขภาพนะคะ เจก็หวังว่าสถานการณ์ของทุกคนนี่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เจก็อยากจะชื่นชมปรบมือให้กับคนไทยทุกคนเลย ไม่ว่าจะอยู่ที่เมืองไทยหรือต่างประเทศ ที่คนไทยทุกคนเนี่ยช่วยกันรักสามัคคีช่วยกันปกป้องการระบาดของโควิด -19 และทุกคนก็ทำอย่างได้ดีที่สุดเลย เจ๊ขอปรบมือให้กับคนไทยทุกคนเลยนะคะ และปีหน้านะปี 2021 เนี่ยเจ๊ก็หวังว่าทุกอย่างก็จะดีขึ้นเนาะสู้ๆกันนะคะทุกคน และที่สำคัญที่สุดนะคะ เจก็อยากจะมาดื่มฉลองให้กับ subscriber ทั้งหมด 1,310 คน ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่กด subscribe แล้วก็ติดตามเจมาตั้งแต่ EP แรก ๆ ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจเจทำคลิปออกมาเรื่อยๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยจากใจจริงที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์และ request กันมา I like to thank everyone from the bottom of my heart for supporting me all the way from the beginning and still continuously following and supporting my channel. It really means a lot to me and I really, really appreciate it, and I thank you all once again. ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องเจเป็นครั้งแรก เจชื่อเจดิวเป็นเซลล์ขายไวน์อยู่ชิคาโกสหรัฐอเมริกา เจก็อยากแค่เอาประสบการณ์และความรู้ที่ได้มาจากที่ทำงานเนี่ยมาเผยแพร่ถ่ายทอดและมาสอนทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับไวน์กันอย่างสนุกสนาน ก็กรุณานะคะช่วยกด subscribe กดกระดิ่ง notification กดไลค์กดแชร์ให้เจด้วย และถ้ามีคำถามอะไรหรือมีคอมเมนต์อะไรก็เขียนกันมาได้ request กันมาได้นะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมาดื่มฉลองกับไวน์ตัวไหนกัน right after this.
เอาละค่ะ เจ๊ก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเวลาคิดถึงการฉลองสังสรรค์การ celebrate ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดปาร์ตี้บริษัทหรือวันปีใหม่เนี่ยทุกคนก็ต้องคิดถึงแชมเปญกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เจ๊มีแชมเปญมาให้ทุกคนดื่มกัน เห็นไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะมาดื่มแชมเปญกันเนี่ยเรามาเรียนรู้กันก่อนละกันว่าแชมเปญเนี่ยคืออะไร ก่อนอื่นเลยแชมเปญเนี่ยไม่ใช่เป็นชื่อขององุ่นนะจำกันได้ไหมที่เจ๊เคยพูดใน EP แรกๆว่าไวน์มาจาก Old World เนี่ยเขาจะใช้ชื่อของ region หรือชื่อของภูมิภาคเนี่ยมาอยู่บน label ของขวด เพราะฉะนั้นแชมเปญก็เป็นชื่อของ region ในตอนเหนือของประเทศฝรั่งเศส ภูมิภาคนี้ก็จะอยู่มาทางตะวันออกของปารีสนะคะ ประมาณ100กว่ากิโล ถ้าขับรถจากปารีสก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง และประเภทของไวน์ที่ผลิตในแชมเปญเนี่ยก็คือ sparkling wine เพราะฉะนั้นแชมเปญก็คือ sparkling wine นั่นเองนะคะ และตามกฎหมายของฝรั่งเศสแล้วเนี่ยมันจะมีแค่องุ่น 3 ประเภทหลักๆ ที่เขาอนุญาตมาปลูกและผลิตไวน์จากแชมเปญได้ นั่นก็คือชาร์ดเน พิโนนัวและพิโนมุนเย และองุ่น 3 ชนิดนี้นะคะ ต้องปลูกในแชมเปญเท่านั้นนะคะ ถึงจะเรียกไวน์ว่าแชมเปญได้ ห้ามไปเอามาจากเมืองอื่น หรือห้ามไปปลูกในบริเวณอื่น ต้องเป็นแชมเปญเท่านั้น ส่วนมากแชมเปญเนี่ยก็จะผลิตจากการ blend ระหว่างองุ่น 3 พันธุ์นี้ แต่บางครั้งมันก็จะมีในกรณีที่เขาผลิตแชมเปญจากชาโดเนอย่างเดียว เขาก็จะเรียกไวน์ตัวนั้นว่า Blanc de Blancs ภาษาฝรั่งเศสหมายความว่า white wine from white grape เพราะว่าชาโดเนนี่ก็คือ white grape นะคะ แล้วก็ถ้าเขาผลิตแชมเปญจากพิโนนัวกับพิโนมุนเยเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า Blanc de Noir ที่แปลว่า white wine from red grapes เดี๋ยวเจ๊จะมาพูดถึงว่าทำไมไวน์ขาวทำจากองุ่นแดงได้ในตอนต่อไป และกฎหมายในประเทศฝรั่งเศสสำหรับผลิตแชมเปญเนี่ยเขาเข้มงวดและซีเรียสมากๆ เขาจะมีชื่อเรียกเป็นทางการสำหรับวิธีผลิตแชมเปญนั่นก็คือ traditional method classic method หรือ champagne method ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสเขาก็จะเรียกว่า méthode traditionnelle méthode classique หรือ méthode champenoise เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตบน label แชมเปญแล้วเนี่ยเราจะเห็นหนึ่งในชื่อนี้ใช้อยู่บน label นะคะ แล้ววิธีผลิตแชมเปญเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 7 step ด้วยกัน มันจะยุ่งยากมากแชมเปญมันถึงแพงไง step แรกก็คือการผลิต base wine หรือผลิต still wine นั่นเอง ก่อนอื่นเลยก็คือจะมีการเก็บเกี่ยวองุ่น และตามกฎหมายแล้วเนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่จะบังคับให้เก็บเกี่ยวองุ่นด้วยมือ เพราะฉะนั้นแชมเปญส่วนมากจะเป็น hand harvested เพื่อให้ได้คุณภาพและมาตรฐานของแชมเปญ และหลังจากเก็บเกี่ยวองุ่นแล้วเนี่ย ถ้าเป็นไวน์ที่ใช้องุ่นทั้ง 3 ชนิดเลย ชาโดเน พิโนโน และพิโนมุนเยเนี่ย เขาก็จะมีวิธี press องุ่น 3 ตัวนั้นนะอย่างเบาๆ เพื่อไม่ให้สีเปลือกองุ่นของพิโนโนหรือพิโนมุนเยเนี่ยมาติดอยู่ในน้ำ เพราะฉะนั้น น้ำที่ผลิตจากการ press องุ่น 3 ตัวนั้นก็จะออกมาเป็นสีขาว นี่ก็คือวิธีการผลิตไวน์ขาวจากองุ่นแดงนะคะ และผลลัพธ์ของวิธี press องุ่น 3 ตัวนั้นเนี่ย ก็คือเป็น base ไวน์ที่เขาเรียกว่า cuvée step ที่ 2 ก็คือ blending ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า assemblage ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแชมเปญเนี่ยจะเป็น non vintage non vintage นี่ก็หมายความว่าไวน์เนี่ยมันไม่ได้ผลิตจากองุ่นที่ปลูกในปีใดปีหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น winemaker เนี่ยเวลาสมมติเขา เอาองุ่นจากปี 2010 มาผลิตเป็นไวน์แล้วเนี่ยแล้วเขาไม่เชื่อมั่นในคุณภาพหรือไม่ชอบผลที่มันออกมา เขาก็ต้องรอจนถึงปีถัดไปเพื่อจะมาผลิต cuvée อีกตัวหนึ่งแล้วก็รอดูว่าคุณภาพมันดีหรือไม่ดี บางครั้งเขารอจนถึงแบบปีที่ 3 ปีที่ 4 ด้วยซ้ำจนเขาตัดสินใจจะมาผลิตไวน์ตัวนั้นแล้วเนี่ยเขามั่นใจว่าอ่ะเรามีหลาย cuvée แล้วเนี่ยแล้วเราสามารถจะผสมกันได้เนี่ยและผลลัพธ์ที่ออกมาก็อาจจะมีมาตรฐานและคุณภาพที่ดีพอสมควร นั่นก็คือวิธีการ blend ของ cuvée แต่ละปี เพราะฉะนั้นบนขวดแชมเปญเนี่ยบางทีเราก็จะเห็นคำว่า NV NV ที่ย่อมาจากว่า non vintage ก็หมายความว่าไวน์ตัวนี้ มีไวน์ที่ผลิตจากองุ่นที่ปลูกมาจากหลาย ๆ ปีรวมกันนะคะ นี่ก็คือเขาเรียกว่า blending และบางกรณีก็จะมีแชมเปญที่เป็น vintage นะคะ เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเราเห็น ขวดแชมเปญมีปีเนี่ย 2012 2013 เนี่ยนั่นคือ vintage champagne vintage champagne นี้ก็คือหมายความว่า wine maker เนี่ยเขาพอใจและเขาประทับใจกับคุณภาพขององุ่นที่ปลูกในปีนั้นมาก เขาถึงตัดสินใจมาผลิตเป็น vintage champagne และราคาก็จะแพงมาก เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันว่าทำไม vintage champagne ถึงแพงกว่า non vintage champagne และ step ที่ 3 ก็คือ second fermentation หรือการหมักครั้งที่ 2 ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า prise de mousse หลังจากที่เราได้ไวน์จากการผสมผสานของ cuvée แต่ละ cuvée แล้วเนี่ย เขาก็จะเอาไวน์ใส่เข้าไปในขวด แล้วก็จะเพิ่มยีสต์กับน้ำตาล extra ลงไปอีก ที่เขาเรียกว่า tirage และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะปิดขวดด้วยฝา crown cap เพื่อให้สร้างคาร์บอนไดออกไซด์และปริมาณของแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้น และ process อันเนี้ยวิธีหมักครั้งที่2เนี่ยมันจะใช้เวลานานมาก step ที่ 4 ก็คือ lees aging หรือภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า sur lie lees นี่ก็คือตะกอนสีขาวที่เกิดขึ้นมาจากยีสต์กับน้ำตาลหรือ tirage ที่เราใส่ลงไปในไวน์ใน step ที่ 3 นะคะ ถ้าไวน์ age ใน lees นานๆเนี่ย ก็จะเกิด secondary aroma กับ flavors ขึ้นมา ไวน์ตัวนั้นก็จะมีcharacter ของขนมปังของบิสกิตหรืออัลมอนด์หรือเฮเซลนัทแล้วไวน์ที่หมักใน lees นานๆเลยเนี่ย เขาก็จะถือว่าเป็นไวน์ที่มีคุณภาพดีมาก แล้วก็เป็น High End wine เพราะว่ารสชาติก็จะเข้มข้น แล้วก็ฟองจากคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเป็นฟองเล็กๆ หรือที่เขาเรียกว่า fine bubbles Step ที่ 5 ก็คือ riddling ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า remouage ตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยเขาก็จะเอาขวดไวน์เนี่ยมาวางเป็นแนวนอน เพราะฉะนั้น lees หรือตะกอนสีขาวเนี่ยมันก็จะตกอยู่บนตัวขวด Riddling process ก็คือวิธีการเอนขวดลงมาประมาณ 45 องศา เพื่อให้ตะกอนสีขาวมันตกมาอยู่ตรงปลายขวด และเขาทำวิธีนี้อยู่บน riddling rack หลังจากนั้นเขาก็จะเอาขวดแต่ละขวดเนี่ยมา freeze เพื่อให้ lees มันแข็ง พอ lees มันแข็งแล้วเนี่ยเขาก็จะเปิดฝาขวดออกมาให้ lees มันกระเด็นออกมาจากขวด process ตรงนั้นเขาเรียกว่า disgorgement หลังจากที่เรา disgorge lees ออกไปแล้วเนี่ยเราก็จะสูญเสียไวน์บางส่วนไป เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาไวน์จาก cuvée ที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยมาเพิ่มลงไปในขวดเพื่อให้ขวดมันเต็ม แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็น step ที่ 6 step ที่ 6 ก็คือ dosage หรือ liqueur d'expédition หลังจากที่เรา disgorge lees ออกไปแล้วเนี่ยตัวไวน์ที่เหลือเนี่ยมันก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวและ dry เพราะฉะนั้นเขาก็จะใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปอีก เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้น และน้ำตาลตัวนั้นเขาเรียกว่า dosage วิธี dosage เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่กำหนดสไตล์ของแต่ละไวน์ไม่ว่าจะเป็น bone dry dry semi sweet หรือ sweet แล้ว winemaker คนไหนอยากจะมาทำ rosé เนี่ยเขาก็จะใช้โอกาสตอนนี้เอาไวน์แดงมาผสมเพื่อให้ไวน์มันออกเป็น rosé style นะคะ และสไตล์ของแชมเปญที่มาจาก dosage เนี่ยก็จะมีแบบ dry กับ sweet แต่คำที่เราเห็นอยู่บนขวดแชมเปญบ่อยๆ ก็คือคำว่า brut brut ก็แปลว่า dry คือมีน้ำตาลนิดนึงไม่หวานมาก extra brut ก็คือ extra dry คือแบบแทบจะไม่หวานเลย จะออกเปรี้ยวกับฝาด แล้วก็จะมีคำหนึ่งที่เขียนว่า sec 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 หรือคำว่า sec เนี่ยบางทีมันก็ใช้คู่กับคำว่า dry แต่มันแปลว่าหวานนะคะ ถ้าเห็นขวดแชมเปญเขียนว่า dry หรือเขียนว่า sec นั่นแสดงว่าขวดเนี้ยรสชาติจะออกหวาน และถ้าเขาเขียนว่า extra dry เนี่ยหรือ extra sec เนี่ยก็แสดงว่าหวานมากกว่านั้น แล้วก็ถ้าหวานสุดก็คือ demi sec เพราะฉะนั้นมันจะงงนิดนึง ถ้าเราเห็นคำว่า brut เนี่ยเราจะคิดเลยว่าเป็นไวน์ที่ไม่ค่อยหวานมาก แต่ถ้าเห็นคำว่า dry เนี่ยอย่าลืมนะคะว่าจะเป็นไวน์ที่หวานกว่า brut งงไหมแต่นั่นแหละก็พยายามไปหาดูแล้วกันเนาะ บางทีเราจะเห็นขวดเขียนว่า brut หรือ extra brut ถ้าเห็นว่า dry นี่คือเป็นไวน์หวานนะคะ และ step สุดท้าย final step ก็คือ barrel aging หลังจากทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาจุกไม้พิเศษที่เขาเรียกว่า champagne cork เนี่ยมาปิดขวดทุกขวด ตามด้วยกรงลวด แล้วก็มัดให้มันแน่น เพื่อไม่ให้คาร์บอนไดออกไซด์จากขวดเนี่ยมันดันฝาจุกระเบิดออกมา สำหรับ non vintage champagne เนี่ยตามกฎหมายแล้วเขาให้ age ในขวดเนี่ยอย่างต่ำ 15 เดือน แล้วก็ถ้าเป็น vintage champagne เนี่ยอย่างต่ำ 3 ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นไวน์แชมเปญตัวไหนที่มีคุณภาพดี premium grade high end มาก ๆ และราคาสูงเนี่ยส่วนมากไวน์ตัวนั้นเนี่ยจะ age อยู่ในขวดเนี่ยประมาณ 10 20 ถึง 30 ปีได้นะคะ และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้แชมเปญเนี่ยเป็นไวน์ที่มีคุณภาพดีมากและราคาสูง เพราะว่าวิธีผลิตของเขาเนี่ยจะมีความปราณีต ความพิธีรีตรอง ความดูแลเอาใจใส่ เขาจะคัดเลือกทุกอย่างเป็น premium grade หมด และกว่าที่โปรดิวเซอร์แต่ละโปรดิวเซอร์เนี่ยจะ release ไวน์ของเขาออกมาขายในตลาดเนี่ยบางทีก็ต้องรอเป็นปี แต่เจ๊การันตีว่าถ้าใครได้มีโอกาสไปซื้อแชมเปญมาดื่มนะ คุ้มสุดคุ้มเพราะว่ามันอร่อยมาก และวันนี้ไวน์ที่เจ๊จะมาดื่มฉลองกับทุกคนนะคะก็คือ Champagne Tribaut Tribaut นี่ก็เป็นชื่อของโปรดิวเซอร์นะคะ แล้วก็ไวน์ตัวนี้สไตล์ของเขาก็คือ Brut Brut ก็คือ dry ที่ไม่ค่อยหวานมากเห็นไหมคะ Brut Origin แต่ก่อนที่เราจะมาดื่มกันเนี่ย เดี๋ยวเจ๊จะสอนวิธีการเปิดขวดแชมเปญอย่างถูกต้อง ก่อนอื่นเลยนะ เราต้องตั้งขวดเอียงอย่างนี้ประมาณ 45 องศา แล้วก็มันจะมีบางขวดเนี่ยมันจะมีที่ดึงเลยอย่างนี้นะ ถ้าขวดไหนไม่มีนี่เราสามารถใช้ wine key ตรงมีดของ wine key นะกรีดออกมาได้ แต่อันดับแรกก็คือเราต้องดึงกระดาษฟอยล์อันนี้ออกมาก่อนนะคะ เนี่ยเอาออกมาเลยอย่างนี้นะ แล้วก็เราจะเอานิ้วโป้งของเราเนี่ย ดันตรงฝาจุกไว้นะคะ แล้วก็มันจะมีลวดเห็นไหมดึงลวดในนี้ลงมา และ twist ลวด เพื่อให้มันคลายออกมาอย่างนี้นะ แต่เราไม่ต้องเอาลวดอันนี้ออกนะ เราจะจับขวดอย่างนี้ไว้ แล้วก็หมุนขวดจากข้างล่าง เราจะไม่หมุนจากคอแต่เราจะหมุนขวดจากข้างล่าง แค่อย่างเงี้ยทาดา และ Food Pairing ของ EP นี้เจก็จะเลือกดื่มแชมเปญกับ Rib Eye Steak Focaccia Bread และ Asparagus นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเข้ากันขนาดไหน เวลาเทแชมเปญเนี่ยต้องเอียงแก้วอย่างนี้ด้วยนะคะ และเจ๊จะบอกว่าเวลาดื่มแชมเปญวิฟองสวยมากดูดูสิ ดูฟองสิเห็นไหมฟองของแชมเปญอย่างที่เจพูดไป มันจะเป็น fine bubbles เป็น light fine bubbles ฟองจะเป็นฟองเล็กๆ นี่คือบ่งบอกว่าไวน์ตัวนี้ทำมาจาก traditional method นะคะ ถ้าเป็นพวก Prosecco หรือ sparkling wine ตัวอื่นนะฟองมันจะใหญ่กว่านี้ แต่นี่คือฟองเล็กดูสิสวยไหม สีก็จะเป็นสี light gold นะคะ เป็นแบบเป็นสีทองอ่อน และที่เจไม่ใช้ champagne flute หรือแก้วแชมเปญเนี่ย เพราะว่าเวลาเราจะมา taste ไวน์อย่างจริงจังเนี่ย โดยเฉพาะแชมเปญเนี่ย เราสามารถใช้แก้วธรรมดาได้ โดยเฉพาะแก้วไวน์ขาว เพื่อเราจะได้มีโอกาสมาดม หอมมาก Primary aroma ของไวน์ตัวนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้เขียว มี green apple มีแพร แล้วก็พวก citrus ของพวกเลมอน พวก grapefruit นะคะ เจ๊ก็จะได้กลิ่นนิดนึงของผลไม้แดงอย่างสตรอเบอรี่กับราสเบอรี่ เพราะว่าไวน์ตัวนี้มันมี Pinot Noir กับ Pinot Meunier อยู่ในนี้ด้วยไง รู้สึกว่าไวน์ตัวนี้จะมี Pinot Noir 40% Pinot Meunier 30% แล้วก็ Chardonnay 30% กลิ่นยีสต์จาก secondary aroma คือออกมาเลยเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าแชมเปญเนี่ยมันหมักด้วยยีสต์ เพราะฉะนั้นเราจะได้กลิ่นยีสต์กลิ่นขนมปังไอเนี้ย toast น่ะขนมปังปิ้ง กลิ่น brioche กลิ่นครัวซานนิดนึง แล้วก็จะมีกลิ่นอัลมอนด์มีกลิ่น hazelnut โผล่มานิดนึงอะลองชิมดู Medium body นะ แล้วก็ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความ citrus น่ะ มีรสชาติเปรี้ยวของพวกมะนาว แล้วก็มีความหวานของน้ำผึ้งนิดนึง เจได้รสชาติสับปะรดด้วยเว้ย จากชาโดเน ยิ่งได้กลิ่นผลอีกลิ่นดอกไม้ออกมาด้วยนะ เป็นดอกแบบ honeysuckle อะไรอย่างเงี้ย มีกลิ่นของโคซอง รสชาติของโคซองด้วย ใช้ได้เลยเป็น medium body medium to high acidity นะคะ แล้วก็ dry ไม่หวานเกินไปมีรสชาติของความหวานนิดนึง เดี๋ยวเรามาลองชิมกับอาหารกันดู ทำไมเจ๊ถึงเลือกสเต็ก หลายๆคนอาจจะคิดว่าสเต็กเนี่ยต้องดื่มกับไวน์แดง ไม่จำเป็นเสมอนะคะ แชมเปญเนี่ยเหมาะกับอาหารที่มีรสชาติเค็ม แล้วก็มีไขมันเยอะ อย่าง rib eye เนี่ย rib eye steak เจ๊ก็จะหมักกับ kosher salt แล้วก็ black pepper นะคะ แล้วก็ rib eye ก็ถือว่าเป็น cut ที่แบบมีไขมันเยอะที่สุด เพราะฉะนั้น เรามาลองชิมกันดู เห็นไหม นี่คือเนื้อของ rib eye นะคะ เจก็จะกินเป็น medium rare และตรงนี้ก็เป็นมันของ rib eye เห็นไหมคะ อร่อยมากใช้ได้ จะอยากให้ทุกคนไปลองหาซื้อสเต็กกินนะคะ แล้วก็มาลองกินกับแชมเปญ ฟินมากๆ rib eye steak กับแชมเปญ ไปหาซื้อมากันนะทุกคน แชมเปญราคาดีและคุณภาพดีเนี่ย ถ้าใครอยู่กรุงเทพนะ ไปหาซื้อได้ตาม Villa Market หรือไม่ Gourmet Market ที่ Siam Paragon ก็น่าจะมีนะคะ หรือไม่ก็ Wine Cellar ที่อยู่Emporium กับ Emquartier เดี๋ยวเจ๊จะ ใส่ลิงก์เข้าไปในข้างล่างใน description นะคะ อีกอย่างเวลาดื่มแชมเปญกับขนมปังเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโคซองหรือ brioche แต่นี่คือ focaccia bread focaccia bread ก็จะมีส่วนผสมของ olive แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวลองชิมกับ focaccia bread สิ อร่อยมาก อย่าลืมแชมเปญทำจากยีสต์ และขนมปังหรือพวก ขนมอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำจากยีสต์เนี่ย เวลามันกินด้วยกันเนี่ย แล้วดื่มด้วยกันมันเข้ากันมาก ไปลองหาซื้อดูนะคะ ฟู้ดแลนด์ก็น่าจะมีนะแชมเปญแล้วก็พวกขนมปังหรือชีส หรือถ้าเป็นสเต็กที่คุณภาพดีเนี่ย มันจะมีร้านขายสเต็กตาม หลังสวนหรือสุขุมวิทเนี่ย เดี๋ยวเจ๊จะ ใส่ลิงก์เข้าไปใน description ให้นะคะ เอาละค่ะ เจ๊ก็คิดว่าทุกคนคงน้ำลายไหลกันแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นรีบไปหาซื้อแชมเปญกับ rib eye steak มา food pairing กันนะ เจ๊รับรองว่าฟินแน่นอนอร่อยมาก แต่ก่อนไปเนี่ยอย่าลืมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe ให้เจ๊กรุณาด้วยนะคะ please กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง notification ด้วย แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ สุดท้ายนี้เจ๊ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามเจ๊มาตลอด และเป็นกำลังใจเจ๊ให้เจ๊ ทำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็เจ๊ก็อยากจะ wish you Merry Christmas and Happy New Year's นะคะ ขอให้ christmas นี้แล้วก็ส่งท้ายปีเก่านี้ให้ทุกคน enjoy ฉลองกันอย่างสนุกสนานและปลอดภัยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันปีหน้าเนาะไปก่อนนะคะ Cheers and happy holidays. Bye.